หัวข้ออนิเมะในวันนี้เนี่ยก็คือ Oshi no Ko นะครับผมเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ เห็นบอกว่าจะมีซีซั่น3ใช่ไหมผมก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อยละกัน แต่ที่ผมจะพูดเนี่ยจะเป็นฉบับ live action นะครับผมบางคนก็แบบเฮ้ยเรื่องนี้มีฉบับ live action ด้วยเหรอ มันมีนะครับและผมก็ดูมาแล้วด้วยตอนปีใหม่ ก่อนอื่นเลยนะครับผมไม่ได้อ่านมังงะนะครับผมใครที่ spoil เกินอนิเมะไปเนี่ยผมขออนุญาตลงดาบนะ ซึ่งในฉบับ live action เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับผมก็คือแบบซีรีส์แล้วก็แบบหนังโรง ส่วนที่ผมดูไปเนี่ยแค่ฉบับซีรีส์เนี่ยเพราะว่าแค่ฉบับซีรีส์เนี่ยเนื้อเรื่องมันก็เกินอนิเมะภาค 2 ไปแล้ว ส่วนแบบฉบับ movie หรือหนังโรงเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องมันจบเลยเนี่ยแบบ final เลย ก่อนจะไปคุยอะไรกันเนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องย่อก่อนนะครับก็คือจะเป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับผมที่กลับชาติมาเกิดเป็นลูกของไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบ แต่ว่ากลับเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะครับทีนี้เราก็ต้องหาเลยว่าใครเป็นคนฆาตกรรมตัวเองในอดีต แล้วก็ฆาตกรรมไอดอลเนื้อเรื่องมันก็จะออกแนวสืบสวนสอบสวนนะครับผมความโหดร้ายและก็ความน่ากลัวของวงการบันเทิงอะไรแบบนี้ ส่วนฉบับของ Live Action เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจกว่าที่คิดเอาไว้มากๆเลยนะเพราะตอนที่ผมดูเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรมากมายนะครับแต่พอเริ่มดูปุ๊บก็เอ้ย ก็ได้อยู่ เนื่องจากว่ามันจะมีการเล่าเรื่องที่แตกต่างจากอนิเมะอยู่นะครับ ผมหมายถึงลำดับการเล่าเรื่องอะเพราะอนิเมะเนี่ยก็จะเล่าเรื่องตามปกติไปนะครับผม แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยมันจะเล่าแบบว่าปัจจุบันแล้วก็ค่อยไปอดีต เพื่อให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันสามารถจบได้ภายใน 8 ตอน ลองคิดดูนะครับผมว่าต้องจบเนื้อเรื่องอนิเมะ2ซีซั่นภายใน 8 ตอน แล้วเหมือนในซีรีส์เนี่ยจะเลยอนิเมะไปด้วยนิดนึง และสิ่งที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนักแสดงนะครับบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะ มันไม่ได้ดูขัดตาเลยสำหรับผม ตั้งแต่อาควาและก็รูบี้จังยังเป็นสมัยแบบน้อยๆนะ และบอกเลยว่ารูบี้จังสมัยน้อยๆเนี่ยน่ารักมากๆ แต่ไม่น่าจะเอาภาพขึ้นได้ <laughs> แล้วพอโตมาก็คือสวยหล่อกันหมดเลยนะครับ ในฉบับอนิเมะเนี่ยผมชอบอากาเนะนะ แต่ว่าในฉบับ live action เนี่ยผมรู้สึกว่าคานะจังมีเสน่ห์มากๆนะครับ นักแสดงเขาแสดงออกมาได้น่ารักดี ส่วนท่านแม่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องเลย เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับไอดอลใช่ไหมมันก็ต้องมีฉากเต้นนะครับบอกเลยว่าต้องเต้นจริงๆนะ ไม่งั้นคงไม่ได้หรอกแบบเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งที่ผมสนใจก็คือในช่วงเนื้อเรื่องโตเกียวเบลดนะครับในอนิเมะเนี่ยจะเป็นละครเวทีใช่ไหมครับผมแต่ว่าใน live action เนี่ยจะเป็นละครทีวีซีรีส์ส่วนตัวผมคิดว่าก็ดีนะ เพราะว่าในฉบับอนิเมะเนี่ยมันทำไว้ดีเกินไปนะลดการกระจุกกันในละครเวทีเนี่ยไปใส่เนื้อเรื่องเพิ่มแทน แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือฉากที่แบบในรายการวาไรตี้อ่ะที่แบบจีบกันอ่ะน่าจะเป็นเพราะว่าคนแสดงจริงๆนะครับผมทำให้รายการมาดูเหมือนรายการวาไรตี้แบบจริง ๆ เลย ส่วนตัวผมให้เนื้อเรื่องช่วงนี้เนี่ยผมชอบมากกว่าในอนิเมะอยู่นิดนึงนะ มีฉากในทะเลด้วยนะครับผมอันนี้สวยมากเออทำดีทำดี ผมพูดถึงข้อดีมาเยอะแล้วใช่ไหมเรามาพูดถึงข้อเสียกันดีกว่า แน่นอนนะครับถ้าคุณคาดหวังว่าให้มันสุดยอดเหมือนกับอนิเมะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะแค่เทียบกับอนิเมะเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วเพราะมันคนละอารมณ์กันเลย อย่างเช่นฉาก Impact สุดๆในอนิเมะเนี่ยพอมันเป็น Live Action ปุ๊บมันลดความ Impact ลงไปจาก 100%เหลือประมาณแทบไม่ถึง 50%เลย อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเพราะผมดูอนิเมะมาก่อนไงใครที่ไม่เคยดูอนิเมะอาจจะ Impact มากกว่านี้ก็ได้ แล้วก็การขยี้อารมณ์นะครับผมก็คือมันขยี้อารมณ์ได้ไม่สุด เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะรีบตัดฉากหรือว่ารีบเร่งเนื้อเรื่องไปหน่อย โดยรวมแล้วผมคิดว่าดีใช้ได้เลยนะครับผมไม่เลวเลย คือผมไปอ่านคอมเมนต์นะเขาบอกว่าแบบเขาค่อนข้างผิดหวังกันนะ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดเอาไว้นะ หรือเป็นเพราะผมไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแล้วไปดู ผมเลยรู้สึกดี เอาล่ะมาช่วงให้คะแนนกันก่อนเลยว่าให้คะแนนเท่าไหร่ ส่วนตัวผมเนี่ยตอนแรกผมจะให้ 6 เต็ม 10 นะครับ แต่เป็นเพราะว่าคานะจังแล้วก็รูบี้จังเนี่ยน่ารักมากก็เลยให้ไปสัก 8 คะแนน <laughs> ส่วนพระเอกเราอาควานะครับผมถ้าขี้แอคกว่านี้เพิ่มอีกสักนิดนึงจะดีเลย <laughs> สรุปแล้ว live action นี้เนี่ยเหมาะกับใครเหมาะสำหรับคนที่อยากจะดูสรุปเนื้อเรื่องอีกรอบนึงแต่แบบขี้เกียจดูอนิเมะแล้วก็ยังเหมาะกับคนที่ไม่เคยดูอนิเมะมาก่อนด้วยแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบไอดอลแบบว่า 3D คนจริงๆอ่ะเต็มไปหมดเลย